เรื่องของค่าแรง 300 บาทกันต่อนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่าไม่มีแนวคิดจะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั้งระบบในปี 2559 พร้อมกับมองนะครับว่าค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทนั้นเป็นอุปสรรคสำหรับนักลงทุนขณะเดียวกันครับหากมีการปรับขึ้นค่าแรงก็จะยิ่งส่งผลถึงแรงงานต่างด้าวให้เข้ามาทำงานในประเทศเพิ่มมากขึ้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทโดยยืนยันว่าไม่มีแนวคิดที่จะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั้งระบบในปี 2559 พร้อมกับมองครับว่าแรงงานต่างด้าวเป็นกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์ไม่ใช่แรงงานคนไทยซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาของระบบแรงงานจึงได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงานนั้นพิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำและพร้อมทั้งขอให้หลายฝ่ายนั้นอย่ากังวลและอย่าปลุกระดมให้เกิดความวุ่นวายฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันครับ
วันนี้ค่าแรงที่ว่า300เนี่ยส่วนใหญ่ใครเป็นคนได้ใครตอบ ใคร แรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่ใช่ไหม ถ้าขึ้นมาต้องขึ้นครับเปล่าหรือไม่ต้องขึ้นหรือขึ้นไทยได้อย่างเดียว ต่างชาติไม่ต้องขึ้นรู้ไหมว่าเขาเป็นยังไงก็ต้องขึ้นทั้งประเทศ แล้วเท่ากับเราให้คนต่างชาติเขาเยอะแล้วจะมามากขึ้นไหมมามากขึ้นเพราะคนไทยไม่ทำ สองเขาก็จะเข้ามาเมืองไทยเพราะบ้านเขา100 บาท150 180ไม่เกิน200คิดแบบผมคิดบ้าง ถ้าจะรวย ผมให้เท่าไหร่ก็ให้ได้ แต่อย่ามอบปลุกระดมออกมา มันจนทุกคนน่ะไม่ใช่เพราะแรงงาน นะ
นายกรัฐมนตรีครับยังกล่าวด้วยว่าได้รับรายชื่อข้าราชการทุจริตล็อตที่ 2 แล้วทั้ง 152 รายชื่อซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบตามขั้นตอนการทำงานเพื่อให้ได้ข้อมูลหลักฐานที่ชัดเจนก่อนที่จะลงโทษและยังไม่ได้มีการกำหนดเวลาการตรวจสอบว่าจะเสร็จสิ้นเมื่อใด
ง่ายแล้วไงไอ้ตรวจสอบเนี่ยมันง่ายแล้วไง152 คนเขาก็มีขั้นตอนของเขาทำไมจะต้องไปเร่งกฎหมายต้องเสร็จวันนี้เสร็จวันโน้น มันได้อะไรขึ้นมาผมถามเลย ความเสียหายมันเกิดอยู่เนี่ยมันได้อะไรขึ้นมาจากตรงนี้ไหมก็เอามันแค่มันเข้าคุกไปตรวจสอบไปถ้ามันถูกก็เอาออกมา
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงความคืบหน้าการดำเนินการตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตโครงการจัดซื้อจัดจ้างยาปราบศัตรูพืชกรณีที่เกิดภัยพิบัติฉุกเฉินว่าขณะนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยนั้นยังไม่ได้รายงานผลการตรวจสอบจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับว่าอยู่ในขั้นตอนใดส่วนข่าวที่ระบุว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.2 คนนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนั้นเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ครับที่จะได้ไต่สวนชี้มูลความผิดลงโทษทั้งทางแพ่งและอาญาเนื่องจากทั้งสองคนนั้นเกษียณอายุราชการไปแล้ว